สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ multiple inheritance นะครับผม ถ้าจะพูดให้เป็นภาษาคนเนี่ย ก็จะประมาณว่าคุณมีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ลูกหลานเหลนหลนเยอะแยะมาก พอถึงเวลาอังเปาทีนึงเนี่ย ซองอังเปาทั้งหมดที่คุณรวมกันมาน่ะสามารถถอย Mac Pro ได้แบบนี้นะครับ ก็เรียกว่า multiple อังเปา <laughs> นะครับ inheritance มาเยอะ ก่อนที่ผมจะมาอธิบายแล้วผมจะมาพูดมากนะครับ เรามาดูในรูปภาพมันก่อน ซึ่งรูปภาพจะแสดงโดยรวมแล้วรูปภาพเนี่ยนะครับจะทำงานได้ดีกว่าคำพูดผมอีกนะครับ multiple inheritance ก็ประมาณว่านี่นะคุณมีคลาสตรงนี้ชื่อว่า base class ผมจะตั้งให้เป็น top นะครับผมตรงนี้นะครับสีส้มๆเนี่ยก็จะให้มันเป็น left แล้วตัวนี้ก็ให้เป็น right แล้วตัวนี้ให้เป็น bottom นะครับผมถ้าสมมุติว่าleft เนี่ย inherit มาจาก top เนี่ยดังนั้นleft เนี่ยมันก็มี top อยู่ใช่ไหมครับผมแล้วในส่วน base class เนี่ย inherit มาจาก left กับ right ดังนั้นที่สุดแล้วไอตรงคลาสตรงเนี้ยไอตัว bottom ตรงเนี้ยมันก็จะมีอยู่ 3 ตัวเห็นไหมครับ มันก็จะมี left มี right แล้วก็มี top นะครับผมอยู่ด้วยกัน แล้วเวลาเราจะใช้เราก็จะใช้ฟังก์ชันของพวกนี้ได้ง่ายๆ ไม่มีปัญหานะครับผม ก็แค่นี้แหละครับ multiple inheritance แต่ว่ายังไม่จบนะครับ มันจะมีปัญหาอยู่อีก ปัญหาคืออะไร เราลองมาโค้ดกันก่อนนะครับ เรามาทำให้ถูกต้องกันก่อน ก่อนที่เราจะเข้าถึงปัญหาดังนั้น left เนี่ยนะ มันก็จะเป็น public inherit มาจาก top ถูกไหมครับ ก็คือ top แล้วก็ส่วน bottom เนี่ย มันก็จะinherit มาจากleft แล้วก็ right แบบนี้นะครับผม โอเคครับ เราก็จะมาลองรันกันดู ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม แล้วผมก็จะมีฟังก์ชันอันหนึ่งในส่วนของ top เนี่ย เราก็จะมีในส่วนของ public นะครับ ในตัวนี้ก็จะเป็น print เฉยๆนะครับ แล้วตรงนี้โอเค โอเค โอเค mouse ก็จะต้องเป็นแบบนี้นะครับผม top ครับ ไม่ใช่ tip ไม่ใช่น้องทิปครับผม โอเคครับ ผมก็จะ copy ตรงนี้มา แล้วก็จะมาวางไว้ในส่วนของตรงนี้นะครับ ในส่วนของ left ดังนั้นในส่วนของ left ก็จะมีฟังก์ชัน print เหมือนกัน และในส่วนของ right ก็จะมีฟังก์ชัน print เช่นเดียวกัน ส่วนในส่วนของ bottom ไม่มีอะไรเลยนะครับ ดังนั้นถ้าสมมุติเราสร้าง object ของ bottom อันนึงมา ก็คือ bottom x นะครับผม x dot print โอเคครับ ผมจะลองรันดูว่าจะมีปัญหาไหมนะครับ จะลองรันดู ตัวนี้มันบอกว่า นี่นะครับ request print is ambiguous <laughs> เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่ามันไม่รู้จะเรียก print ของใครดี ถูกไหมครับ โอเคครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณมี print ของ bottom เอง มันก็จะไม่มีปัญหานะครับผม ผมจะสร้างมาตัวนี้อีกอันหนึ่งแล้วตัวนี้ก็จะเป็น print ของ bottom นะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะเป็น นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีปัญหาแล้ว สมมติว่ามี print ของ bottom เพราะว่าตัวนี้มันเป็น object ของ bottom ใช่ไหม ดังนั้น object ตัวนี้เรียกฟังก์ชันของมัน มันก็จะไม่มีปัญหานะครับผม bottom เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีอันนี้ มันก็จะพยายามเรียก print มาจาก right แล้วก็ print มาจาก left แล้วก็ print ของ top เอาละครับ นี่แหละครับ ตอนแรกดูเหมือนง่ายๆ เอาละครับ ปัญหาแรกที่เราเจอก็คือว่า ชื่อฟังก์ชันมันเหมือนกันนะ แต่ว่า implement มันต่างกัน ก็หมายความว่า โอเค prototype ก็คือว่าในส่วนของprototype เรียกว่าอะไรนะ declaration โอเค declaration ตรงเนี้ยมันเหมือนกัน มันจะมีกี่อันก็ไม่มีปัญหา แต่ definition มันต่างกัน มันทำการ redefinition มันก็เลยงงนะครับผม ก็อย่างที่ตรงนี้เห็นนะครับ มันขึ้นใบแดงบอกว่า โอ้ย นี่นะ ambiguous นะ confused นะ งงนะ แบบนี้ ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากให้มันงง โอเค ก็จะบอกว่า เฮ้ย ใช้ print ของ top นะ ไม่ใช่ a นะครับ ก็คือ เฮ้ย ใช้ print ของ top พอผมรันดู มันก็จะ print top มาให้เรา โอเคครับ print ของ top ผ่าน แล้วผมก็จะวางตัวนี้ทำไมมันผ่านล่ะครับ ก็หมายความว่าเราใช้ print ใช่ไหมเราก็บอกว่า เฮ้ย ตอนแรกเราเรียก print ไง มันไม่รู้ว่า เอ๊ะจะ print ตรงนี้ดี print ตรงนี้ print ตรงนี้ บอกว่าโอเคนะ print ของ top มันก็จะ print ของ top ถ้าสมมติว่าเรา print ของ left มันก็จะ print ของ left นะครับ แล้วถ้าเรา print ของ right มันก็จะ print ของ right นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลย top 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 โอ้เยี่ยมมาก เพราะว่าตรงนี้ <laughs> ยังไม่ต้องการ เรายังไม่ได้เปลี่ยน โอเคครับ left ก็คือ left แล้วก็ right ตรงนี้ก็คือ right ตรงนี้นะครับ ผมจะลองรันดูเห็นไหมครับ top left right นั่นนะครับ ไม่มีปัญหาละ โอเค ซึ่งปัญหาที่ 1 เราก็ได้ผ่านไปแล้ว จบลงด้วยดีนะครับ ปัญหาที่ 1 ง่ายๆ ไม่มีอะไรกล้วยๆ เพราะว่าแค่ฟังก์ชันมันชื่อมัน เหมือนกัน มันไม่ได้แต่ชื่อเหมือนกันได้ แต่ว่าถ้าไอ้ส่วน declaration มันต่างกัน มันก็จะไม่ได้นะครับ ถึงมันก็หมายความว่าฟังก์ชันมันซ้ำกันไม่ได้นะครับ ตรงนี้เรารันผ่านถูกไหมครับ ถ้าสมมติว่าผมจะมีฟังก์ชันซ้ำกันนะครับ ก็จะหมายความว่า เฮ้ย นี่นะ ตัวนี้มันเป็น void นะ แล้วตัวนี้มันก็คือ print นะ แล้ว print ตรงเนี้ยผมก็จะมี cout แบบนี้นะครับผม ก็แค่นี้จบ แล้วตรงนี้ถ้าผมรันตัวนี้มันก็จะผ่านถูกไหมครับ ถ้าสมมติว่าผมจะมี print อีกอันนึงจะ copy ตรงนี้มาแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้ถึงทุกอย่างจะเหมือนกันทุกอย่างเนี่ย พอผมจะลองรันดูเห็นไหมครับ มันก็งงอีกแล้ว มันบอกว่า เฮ้ย redefinition of print โอเคครับ บอกว่านี่นะคุณจะทำการบอกความหมายมัน 2 ครั้งไม่ได้นะ โอเคครับ ดังนั้นผมจะบอกความหมายมันแค่ครั้งเดียวแบบนี้นะครับผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ มันก็จะไม่มีปัญหา ซึ่ง ความจริงตรงนี้มันก็คือคำตอบของอันนี้นะครับผมเมื่อกี้ที่บอกว่า เรามี print 2 อันเราทำการ inherit มาดังนั้นไอ้ตรงนี้มันก็จะมี print ตรงนี้ print ตรงนี้ print ตรงนี้มันก็จะงงนะครับว่าเราเรียก print อะไรกันแน่ นอกจากเราจะบอกให้มันว่าโอเคนะ print ตรงนี้นะ print ตรงนี้แล้วก็ print ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหา เอาละครับ ปัญหาที่ 2 นะครับ สนุกมากปัญหาที่ 2 เราไม่แก้กันเยอะมาก มันก็คือแบบนี้ ถ้าสมมติว่าคุณทำการ สามเหลี่ยมเนี่ยมา derive จากดาวอีก มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็เริ่มมาจากตรงนี้ตอนแรกนะ มันก็จะเป็นคุณก็จะมี left กับ right แล้วคุณทำการ inherit มาตรงนี้มา จริง ๆ แล้วลูกศรเนี่ยนะครับ เขาจะชี้มาแบบนี้นะครับ ในหนังสือนะครับผม ในตำราเนี่ย เขาก็จะชี้มาแบบนี้ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจะชี้มาแบบนี้ ก็อาจจะประมาณว่า ในคลาสของ base class ในคลาสของ derived class เนี่ยนะ มันจะเอาฟังก์ชันแล้วก็เอา interface เอา implement ทุกอย่างอะมาจากของ base class นะครับ อันนี้คือ derived class นะครับ มันจะเอามาจาก base class แล้วทำไมลูกศรมาชี้ไปถึงนี้ ผมก็ไม่เข้าใจคอนเซปต์นี้ครับ ผมเข้าใจนิดหน่อย แต่ถ้าจะเอามาอธิบายเป็นคำพูดก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับผม ดังนั้นผมก็เลยทำเป็นแบบนี้ซะ ให้เป็นลูกศรแบบนี้ครับ ถ้าสมมติว่าคุณเขียนข้อสอบหรือทำอะไรก็คุณลองถามอาจารย์ในมหาลัยหรือในโรงเรียนของคุณดูอีกทีหนึ่งว่าสมควรจะใช้ลูกศรยังไง แล้วก็มีความหมายยังไง แต่ในที่นี้เฉพาะในวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับ ผมรู้สึกว่าการทำแบบนี้มันจะง่ายมากกว่า ดังนั้นลูกศรตรงนี้มันก็จะคือว่านี่นะดาวมันจะมาอยู่ตรงนี้ ดาวมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือของผมเองนะครับ ไม่รับประกันนะครับ ถูกหรือผิดในข้อสอบแต่ว่าในวิดีโอนี้ถูกต้องแน่นอน ดังนั้นพอเรา derive มาเสร็จดาวก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผม 2 อัน โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ ก็คือมันไม่มีปัญหาเรารู้อยู่แล้วว่ามันทำได้ แต่ว่าจะมีปัญหาถ้าเราทำแบบนี้ เราจะมีคลาสอีกอันหนึ่งที่ derive มาจากทางซ้ายแล้วก็ขวานะครับผม แล้วทางซ้ายกับขวาเนี่ยมันก็มีข้างบนอยู่ด้วย มันมี top อยู่ด้วย แล้วในสุดท้ายแล้วมันก็จะกลายมาเป็นแบบนี้นะครับผม มันก็จะกลายมาเป็นแบบนี้ เอาละสิครับ ตอนแรกเรามีดาวแค่อันเดียวถูกไหมครับ ก็จะไม่มีปัญหาอะไร แต่ครั้งนี้เรามีดาวตั้งสองอัน ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำตรงนี้ก่อนก่อนที่เราจะมาดูปัญหานะครับผม เรามาสร้างโค้ดของเราให้เป็นปัญหาก่อน ตอนนี้โค้ดของเราไม่เป็นปัญหานะครับ โอเคครับ เราจะมาทำให้มันเป็นปัญหาแปลกดีแฮะ แบบนี้ครับ ผมก็จะทำการ copy ในส่วนของ public ของ top นี่ครับ ให้ right เนี่ยมันมา inherit ตรงนี้ด้วย ก็จะหมายความว่าโค้ดตรงนี้นะครับ ผม copy แล้วก็มาวางตรงนี้ ก็จะหมายความว่าตามนี้เลยนะครับ ทางขวามือของเราเนี่ยก็จะ inherit ดาวมาด้วย แล้วไอ้ bottom ของเราเนี่ย ในเมื่อมัน inherit ทางซ้ายและขวามาด้วยกันเนี่ย มันก็จะมีดาวมา 2 ดวงนะครับผม เอาละครับ ปี 2012 ดาวกำลังจะชนกันแล้ว นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าผมจะลองรันโปรแกรมนี้ เมื่อกี้เรารันผ่านใช่ไหม ผมแค่เอา public มาไว้ตรงนี้แค่ right อันเดียวนะครับผม ผมจะลองรันดู เอาละครับ เรารันไม่ผ่านละทำไมรันไม่ผ่านบอกว่า เฮ้ย top นี่นะ ambiguous นะ for bottom นะ เฮ้ยทำไมล่ะ ก็เพราะว่าจริง ๆ แล้วแหละ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันมีดาว 2 ดวงถูกไหมครับ ในเมื่อคุณทำการรันมันมาเนี่ย ซึ่งหมายถึงว่าคุณจะใช้ object ของ bottom เนี่ยมาเรียกใช้ Print จาก top ใช่ไหมครับ ในเมื่อโอเคครับ ถ้าคุณเรียกใช้ print จาก left กับ right ก็ไม่มีปัญหา เห็นไหมครับ มันก็จะ print ผ่าน ซึ่งตรงนี้ก็หมายความว่า เฮ้ย นี่นะคุณใช้ print ของ left นะ แล้วคุณใช้ print ของ right ก็จะโอเคครับ ฉันเลยโอเคนะครับผม compiler ร้องเพลง ไม่ใช่ผมนะ แล้วพอ object มันเรียกว่า print จาก top เอาเลยสิครับ top มีตั้ง 2 อัน มันงงเลย มันก็เลยบอกว่า โอเคครับ top มี 2 อันนะ ฉันไม่เข้าใจนะ ฉันงง แล้วคราวนี้เราจะต้องมาทำยังไง เอาละครับ ก็มาถึงสิ่งที่เราจะต้องคิดกันแล้ว โอเคครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เรารู้ว่าไอ้ left กับ right มันไม่มีปัญหานะครับผม ลองรันดูอีกทีนึงก็คือ left ไม่มีปัญหา ดังนั้นถ้าเราจะใช้ top เนี่ย เราจะใช้ผ่าน left ได้ไหมแบบนี้นะครับ ซึ่งก็หมายความว่า เฮ้ย ก่อนอื่นเนี่ยนะ ให้ไปเลือกที่ left ก่อนนะ แบบนี้นะครับ left จากนั้นพอคุณ compiler เรียกที่ left เสร็จนะ ผมก็นิมนต์ให้คุณ compiler ไปเลือกที่ top อีกทีหนึ่งแล้วก็ print อีกทีหนึ่งแบบนี้ครับผมจะลองรันดูครับคุณ compiler ก็ยังงงอีกบอกว่า เฮ้ย top is ambiguous นะ of the bottom บอกว่าขนาดเราบอกให้มันแล้วใช่ไหมว่า เฮ้ย นี่นะก่อนจะมาเลือก print นะ ให้ไปใช้ left ก่อนนะ ซึ่งก็คือว่าแบบนี้นะครับผมที่เรากำลังพยายามทำอยู่ก็จะหมายความว่าเนี่ยให้มาใช้ left ก่อนนะ แล้วจาก left เนี่ยแล้วก็ให้มาเรียกใช้ top ตรงนี้นะ แบบนี้ใช่ไหมครับ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แต่ว่ามันก็มีปัญหาอีกว่า ในเมื่อ top เนี่ยมันมี definition 2 อันเนี่ยใช่ไหมครับผมก็คือว่าขอโทษที print เนี่ย ถูกแล้วครับ print ใน top เนี่ยมันมี 2 อัน ซึ่งตัวนี้มันก็คือ print ของ top เหมือนกัน อ้าว เกิดมันเป็นแบบนี้อ่ะ มันสลับกันล่ะ ตึ๊ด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 ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ตึ๊ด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 แล้วก็ตึ๊ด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 มา นะครับ มันก็จะยังงงอีกนะว่า เฮ้ย ตกลงมันจะใช่จริงหรือเปล่า มันจะเป็น มันก็ยังงงอยู่เห็นไหมครับ เพราะว่ามันเหมือนกันทุกประการเลยนะครับผม แต่ว่าวิธีแก้ก็ยังไม่หมดหนทางซะทีเดียวนะครับ เราจะมาลองโอเคครับ ในตรงนี้ในเมื่อมันไม่ make sense แล้วก็ยังไม่ต้องไปทำมันนะครับผมจะลองรันมาแล้วก็ยังติดบั๊กอยู่เหมือนเดิม โอเคครับ เราเล่นกับบั๊กมากพอละ วิธีการนะครับ คุณจำได้ไหมครับว่า pointer ของ base class เนี่ย ครับผม pointer ของ base class สามารถ point ไปที่ derived class ได้นะแล้วทำไมเราจะต้องใช้ pointer ได้ทำไมเราใช้อันนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า pointer เนี่ยเราสามารถ cast มันได้ไง ถูกไหมครับ ส่วนฟังก์ชันเนี่ยเรา cast มันไม่ได้นะ ใช่ปะโอเคครับ ผมก็จะมาลองโชว์ให้คุณดูอีกภาพหนึ่งเลยก็คือ ตรงนี้เราก็จะมี pointer ของ base class มาอันหนึ่งโอเคครับ pointer ของ base class ผมก็จะสร้าง pointer มาเลยนะครับ ทุกคำอธิบายเราจะมาโค้ดกัน ในตรงนี้เราก็จะทำการ comment มันก่อน pointer ของ base class base class ชื่อว่า top แล้วก็เป็น star p นะครับ ก็จะเป็น pt นะครับ ไม่ใช่ปั๊มปตทนะครับ ก็จะเป็น pointer ของ top โอเคครับ แล้ว pointer ของ top เนี่ยให้เท่ากับ address ของ x โอเคครับ ดังนั้นในที่นี้มันก็จะหมายความว่า เฮ้ย pointer ของคุณ top นี่นะครับ pointer ของคุณเนี่ยนะ ให้มา point ตรงที่ base class ของ bottom ตรงนี้นะ ใช่ไหมว่าพอ bottom ตรงนี้เราเป็น x โอเคครับ pointer รับทราบ โอเคครับ อ๋อ ตรงนี้เจอละ ดังนั้นถ้าเราจะพยายาม print top เนี่ยมันก็จะเป็น pt แล้วก็ print แบบนี้นะครับ ก็ในเมื่อว่า pointer เนี่ยมันเป็นชนิดของ top ใช่ไหม ดังนั้นมันแล้วเราให้มา point ตรงที่ object ของ bottom ดังนั้นมันก็จะมา point ตรงที่ object ของ bottom จากนั้นยังไงต่อ แล้วเราให้ทำการ print มันก็จะต้อง print ฟังก์ชันที่มันเป็นของมันใช่ไหมครับ ที่มัน เพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่ virtual function ไง ถูกไหมครับ มันก็คือว่ามันจะ point มาที่ตรงนี้นะครับผม ในส่วนของ object ของ base class ซึ่งก็คือ top ตรงนี้นะครับผม มัน point มาตรงที่ object ของตรงนี้ก็จริง แต่ว่าจริงๆ แล้วมันจะ point ตรงนี้ หรือว่ามันจะ point ตรงนี้ก็ได้นะครับผม ดังนั้นถ้าเราจะลองรันตรงนี้กันดูอีกทีหนึ่ง เราก็จะได้เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะบอกว่า เฮ้ย ตรงนี้นะ top is ambiguous of bottom นะ โอเคครับ compiler คุณ pointer ถาม เฮ้ย คุณสร้างชั้นมาให้ point มาที่ไอ้ bottom เนี่ย แต่คุณไม่ได้บอกว่าให้ point ไปที่ bottom อันไหนกันแน่นะครับ เพราะว่ามันสามารถ point ได้ทั้งสองอันอีกอะจะ point อันนี้ก็ได้ จะ point อันนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ มันงงนะครับ มันก็กลับมาถามอีกว่า โอ้ จะทำยังไงดี เออ ดังนั้นวิธี จะบอกว่าให้ชี้มาตรงนี้ หรือว่าชี้มาตรงนี้นะครับผมเอาตรงไหนละ โอเคครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะต้อง cast pointer กันก่อนนะครับผม เราจะต้องบอกว่า เฮ้ย การที่คุณจะ point มาที่ดาวตรงนี้เนี่ยนะ คุณจะต้อง point มาที่ object ของ left โอเคครับ แล้วถ้าคุณจะ point มาที่ดาวตรงเนี้ย คุณจะต้อง point มาที่ object ของ right ตรงนี้นะครับผม โอเคครับ เราก็จะต้อง cast ออกมา ถ้าไม่ left นะ ก็ right นะโอเคครับ เรามา cast กันเลย ซึ่งก็คือว่า เนี่ย ก่อนที่มันจะ point มาที่ x เนี่ย เราจะ cast ที่ left แบบนี้แล้วครับ แล้วก็เป็น star เห็นไหมครับผม ดังนั้นถ้ามัน print ตรงนี้ผมก็จะลองรันดู เห็นแล้วครับ สุดท้ายเราก็ได้ top ขึ้นมาแล้ว เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่า มันจะไม่ ambiguous อีกแล้ว เพราะว่าในส่วนของ left เนี่ย มันมีแค่ top อันเดียว เห็นไหมครับ มันมีดาวอันเดียว ถ้าสมมติว่าคุณมีดาวอีกอันนึงอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วคุณทำการ inherit มาตรงนี้อีก คุณก็จะต้อง cast มัน 2-3 รอบแล้วครับ แต่ว่าตรงนี้เรา cast แค่รอบเดียวใช่ไหมครับผม ดังนั้นไอ้ pointer ตรงเนี้ยที่มัน point มาหา x เนี่ย มันไม่ point มาหา x แล้วนะ มันจะมา point มาหาใน object ของ left อีกแล้วนะครับผม อันนี้ x นะครับผม โอเคครับ มันก็จะ point มาหา left แล้วใน left เนี่ยมีดาวแค่อันเดียว ถูกไหมครับผม มี print แค่อันเดียว เพราะว่าตรงเนี้ยมัน point มาหาดาวใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้มันเป็น pointer ของตรงนี้ มันดังนั้นมันก็จะ ไอคุณ cast มาเป็น left จริง ๆ แล้วเนี่ย โดยลึกที่สุดแล้วเนี่ย มันก็จะหมายความว่ามันจะ point มาที่ดาวจริง ๆ นะครับผม แม้ว่า ในทางซ้ายมือเนี่ยคุณจะมี print ก็ตาม และใน top ของคุณมันก็จะเป็น print ก็ตาม แต่ว่ามันจะไม่เรียกใช้ print ของตัวนี้นะครับผม มันจะเรียกใช้ print ของดาวเท่านั้น ดังนั้นก็หมายความว่ามันจะไม่งงแล้ว แต่ว่าถ้าคุณไม่ cast นะครับ คุณมา point ตรงนี้ มันก็จะเรียกใช้ได้เฉพาะของดาวเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่รู้จะเรียกใช้ดาวอันไหนไง ถูกไหมครับผม ดังนั้นในที่นี้มันก็เลยรันผ่านนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำเป็น left หรือว่า right คุณก็จะได้เหมือนกันหมดนะครับ ตรงนี้เราเป็น left ใช่ไหม เรารันได้ใช่ไหมเอาไปไหนละ โอเคครับ ถ้าสมมติว่าเราเป็น right เราก็รันได้เช่นเดียวกันนะครับผม เหมือนกันนะครับ top โอเค ผมจะมาพูดอะไรต่อ โอเคครับ อันนี้ของแถมอีกนิดนึง ซึ่งคือว่าเราจะมาดูว่าถ้ามันเป็น virtual function จะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้เราผ่านนะครับ ถ้ามันเป็น virtual function ตรงนี้เป็น virtual นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ถ้าสมมติว่าเป็น right ใช่ไหม มันก็จะ print right ถ้ามันเป็น left มันก็จะ print left นะครับ เห็นไหมครับ right มันก็จะ print right ถ้ามันเป็น left มันก็จะ print left ออกมาข้างบนเห็นเพราะว่าตัวนี้มันเป็น virtual ไง เราทำการ redefine มันใหม่ ดังนั้นมันก็เลยจะเป็นต้องใช้อันนี้ ถ้าเป็น virtual แล้วคุณยังต้องการให้มัน print top อีก คุณจะต้องทำยังไง ใช่ไหมครับ วิธีการทำง่ายๆครับ ก็คือว่าก่อนที่จะใช้ print เนี่ย คุณก็ต้องบอกว่านี่นะให้ print ของ top นะ ดังนั้นคุณก็จะ print แบบของตัวนี้ครับ top ก็คือว่า top แบบนี้นะครับ top แล้วก็ print ผมจะลองรันดูนะครับ เราก็จะได้ top เห็นไหมครับ ดังนั้นไม่ว่าตรงนี้จะเป็น left หรือ right ก็ตาม เราก็จะได้ top ตรงนี้เช่นเดียวกัน โอเคครับ พอเราดูว่าการ inherit แบบ multiple เนี่ยมันมีปัญหาเยอะใช่ไหมครับ ในสมาคมของ C++ นะครับเขาก็ได้มานั่งโต๊ะนั่งตั้งโต๊ะหารือถกเถียงกันว่า เฮ้ย เราลบเอาฟีเจอร์ตรงนี้ออกจากภาษา C++ ดีไหม มันยุ่งยากนะ มันซับซ้อนนะ แล้วอีกพวกอีกกลุ่มนึงก็บอกว่า เฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องลบมันก็ได้ มัน useful มากนะ มันมีประโยชน์มากนะ และบางโปรเจกต์เนี่ย มันยังมีความจำเป็นจะต้องใช้ multiple inheritance อีกด้วยนะครับผม โอเคครับสองคนก็สองกลุ่มก็เถียงกันไปเถียงกันมา แต่ผมไม่รู้ว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง แต่รู้แน่ๆว่าเราสามารถทำ multiple inheritance ได้แสดงว่าฟีเจอร์นี้ก็ยังอยู่อยู่นะครับผม โอเคครับ การทำแบบนี้เราจะต้องสร้างด้วยความระมัดระวัง เราจะต้องวางแผน derive class base class อะไรด้วยความระมัดระวัง แต่ว่าคุณเชื่อไหมครับ คุณสามารถลืมทั้งหมดที่ผมพูดมาเกือบ 20 นาทีนี้ได้ เพราะว่า <laughs> มันมีวิธีทางออกที่ดีกว่านี้อีกอย่างหนึ่งซึ่งก็คือว่าเราจะสร้างคลาสเป็นแบบ virtual class เอาเลยสิครับ เรารู้แต่ virtual function มันคืออะไร คราวนี้เป็น virtual class แทนที่จะมีดาว 2 ดวง เรามาทำดาวเนี่ย base class ให้เป็น virtual class ซะ ดังนั้นมันก็จะสุดท้ายลงเอยก็จะเหลือแค่ดาวสองดวง ไม่ว่าจะผ่านมาจากซ้ายหรือขวาสุดท้ายมันก็เป็นอันนี้ เอาละครับ ตรงนี้หมายความว่ายังไง คืออะไร เจอกันในวิดีโอหน้าครับผมคำตอบรอคุณอยู่ แล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ